Horganice พาไปดู At Ratchathewi อพาร์ตเมนต์เลี้ยงสัตว์ได้ติด bts ราชเทวี เดินแค่ 350 เมตร เข้าซอยข้างฮอลลีวูดสตรีทก็ถึงที่พักเลย บอกแล้วว่าใกล้จริงๆ ก็มองจากห้องยังเห็น BTS มีส่วนกลาง Co-working Space ใช้นั่งทำงานประชุมเรียนออนไลน์ได้แบบชิลๆ มีกาต้มน้ำไมโครเวฟแล้วก็ตู้กดให้ซื้อของกิน 24 ชั่วโมงด้วยนะ ภายในห้องก็ตกแต่ง cozy สุดๆ มีโซฟาสะดวกสบาย เครื่องใช้ไฟฟ้า แอร์ทีวี ตู้เย็นครบ และที่นี่ก็เลี้ยงสัตว์ได้ ติดตาข่ายกันน้องตกเรียบร้อย เจ้าของห้องสบายใจได้เลยว่าน้องอะปลอดภัยแน่นอน ส่วนเรื่องความปลอดภัยก็หายห่วง เพราะว่าที่เนี่ยเขาใช้ระบบคีย์การ์ดคุมคนเข้าออก แล้วเรื่องจ่ายเงินค่าเช่าก็คือง่ายมากๆ เพราะที่นี่เขาใช้ระบบจัดการหอพักอย่าง Horganice จะจ่ายบิลแจ้งซ่อมก็ทำได้ง่ายๆผ่านแอป แล้วก็ยังใช้มิเตอร์ดิจิตอลที่สามารถดูการใช้ไฟในห้องได้แบบเรียลไทม์ ใครสนใจก็ติดต่อตามนี้ได้เลย